แยกทางกันแล้ว ทนายตั้มและทีมถอนตัวไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ ลุงพลและป้าแตนต้องหาทีมทนายใหม่เพื่อต่อสู้คดี ด้านทนายรัชพลแจ้งว่าทนายตั้มและคณะทีมทนายรวมทั้งตนเองขอถอนตัวจากคดีน้องชมพู่และไม่เกี่ยวข้องใดๆกับลุงพลกับป้าแตนอีก โดยให้เหตุผลในการยกเลิกไม่ทำคดีนี้ว่าเกิดจากความเห็นไม่ตรงกัน จากนี้จะเดินทางไปแจ้งความต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร ถอนการเป็นทนายของฝ่ายจำเลย ส่วนลุงพลป้าแตนไม่ได้คุยกันอีกแล้ว ซึ่งหากทีมงานทนายถอนตัวทั้งหมด ลุงพลกับป้าแตนต้องหาทีมทนายใหม่เพื่อต่อสู้คดี ด้านทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า วันนี้ผมและทีมทนายตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้วนะครับ เนื่องจากด้วยว่าความเห็นไม่ตรงกัน แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกัน สิ่งหนึ่งที่ผมเงียบมาตลอด และปล่อยให้สังคมพูดกันไปโดยแทบไม่มีใครออกมาปกป้องคือ ในการทำคดีนี้ ผมไม่ได้รับเงินเพื่อช่วยทำคดีแต่อย่างใด ทำด้วยใจล้วนๆ แต่มาถึงวันนี้ ผมขอใช้เวลาของผมไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่า และขอให้ลุงพลและป้าแตนโชคดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับข่าวนี้ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันดูนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากฟีดด้วยนะครับผม ลิงก์ข่าวลิงก์ที่มาอยู่ในรายละเอียด TRNTV คนอ่านข่าว สวัสดีครับ